สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับที่ดินหนาวสุดกลางสยามนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะอยู่ที่ตัวตำบลคอกควายอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะฮะก็จะมีเอกสารสิทธิ์2ใบนะครับผมก็จะเป็นนส3กนะครับผม1ใบนะครับ แล้วก็นส4จ1ใบนะฮะ เอกสารสิทธิ์นส3กนะฮะก็จะเป็นเนื้อที่อยู่ที่1ไร่1งาน77ตารางวานะฮะแล้วก็นส4จโฉนดคุดแดงนะครับผมก็จะเป็น4ไร่1งาน12ตารางวานะฮะรวมจำนวนเนื้อที่ดินก็จะอยู่ที่5ไร่2งาน89ตารางวานะฮะที่ดินแปลงนี้ก็จะขายเหมานะครับผมก็จะเป็นราคาอยู่ที่2,200,000นะครับ ก็ได้ไปทั้ง2ใบเลยฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวภูเขา ห้วยขาแข้ง รูปมุมท้ายแปลงมุมสุดนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน นี่นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะห่าง จากถนนเส้น3282นะครับก็อยู่ที่750เมตรนะครับผม ก็จะห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่16 กิโลเมตรนะครับ ก็จะมีเซเว่นนะครับก็1 กิโลนะครับผมห่างจากแปลงที่ดินนะฮะแล้วก็สามารถที่จะโทรสั่งของที่เซเว่นมาได้นะครับผม นี่นะฮะ ก็พื้นที่โดยรอบของแปลงที่ดินฮะก็จะมีรีสอร์ทต่างๆเยอะมากนะครับผม นี่นะฮะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากในโซนฝั่งของตัวตำบลคอกควายนะครับผม นี่นะฮะนี่ก็เป็นลักษณะ ของแปลงที่ดินนะครับผม ฝั่งที่เป็นถนนมุมโค้งตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งทิศตะวันออก นี่นะฮะก็ขยับเข้ามา ถนนด้านข้างของแปลงที่ดินตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งทางทิศเหนือเห็นไหมครับ ด้านท้ายก็จะเป็นวิวภูเขา แล้วก็ที่เห็นเป็นรูปสีขาวๆก็เป็นลำห้วยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ลำห้วยนะฮะ เห็นไหมครับ ขอขยับไปตรงนี้มุมภูเขาตรงนี้ก็จะเป็น ฝั่งทางทิศเหนือเห็นไหมฮะ ที่โซนฝั่งนี้นะฮะก็ มีลูกค้าก็ได้ซื้อเยอะมากเลยครับทำสวนทำอะไรได้เยอะมากนะฮะก็ส่วนมากจะเป็นคนที่ในวัยเกษียณ นะครับผมเข้ามาอยู่ มาทำสวนปลูก ป่าปลูกอะไรนะฮะเยอะมากเลยนะครับ สวยนะครับที่ดินแปลงนี้ครับสวยมากครับ สวยจริงๆฮะ นี่ฮะก็จะเป็นวิวภูเขาล้อมรอบก็ทางเข้าออกก็เข้าได้2ทางเห็นไหมครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน นี่นะฮะตรงนี้ก็คือพื้นที่ในเขตของ ตัวหมู่บ้านผมเองเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่มากนักนะครับผม ก็จะเป็นวิว รอบแปลงภูเขาเห็นไหมครับ อันนี้ภูเขาเขาเรียกชื่อของเขานะครับเขาเรียกเขาเต่านะครับผมตรงนี้ รูป นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็คือถนนด้านข้างของแปลงที่ดินนะครับ นี่ฮะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับที่ดินของตัว อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะฮะสำหรับที่ท่านใดอยากได้ที่ดินหนาวสุดกลางสยามนะครับ ต้องตำบลคอกควายนะครับผม นะฮะ ก็ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ